แห่งคู่รักที่ดี สร้างความสัมพันธ์ที่พูดคุยถึงปัญหากันได้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่พูดถึงอีกฝ่ายบนโซเชียลมีเดีย การตั้งค่าสถานะใหม่ไม่ได้แก้ปัญหาความสัมพันธ์ การสนทนาเปิดอกต่างหากที่ใช่ บางครั้งคู่รักคนหนึ่งจะทำร้ายอีกฝ่ายเพราะความรู้สึกไม่มั่นคงที่ตัวเองมี พวกเขาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตนเองมีข้อบกพร่อง เพียงเพื่อจะปกปิดข้อจำกัดของตนเอง และเพื่อจะได้รู้สึกอยู่เหนือกว่า ความสัมพันธ์เหล่านี้มักบั่นทอนและเป็นพิษ พวกเขาสามารถทำให้คนที่ถูกทำร้ายตั้งคำถามกับตัวเอง รวมทั้งรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่างเปล่า คุณไม่อาจเปลี่ยนคนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยน คุณต้องแน่ใจด้วยว่าอีกฝ่ายไม่ได้แสร้งว่าอยากทำตัวดีขึ้น เพราะเขาอาจใช้เล่ห์กลนี้ทำให้คุณคาดหวังผิดๆ และยังอยู่กับเขาต่อไป แน่นอนว่านี่เป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว และเป็นลักษณะเด่นของคนไม่เต็มใจที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีที่สุด เคยมีคนถามความเห็นผมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขา เขามีปัญหากับคู่รัก และไม่รู้ว่าควรจะเดินจากมาไหม ผมไม่อยากบอกคนอื่นว่าควรทำอย่างไร จึงเปลี่ยนเป็นฝ่ายถามเขาว่า ถ้ามีลูกสาวที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน จะให้คำแนะนำลูกอย่างไร คุณจะรู้ว่านั่นคือสัญชาตญาณเมื่อมีเซนส์ของการเสมือนรู้ ว่าตัวเองเจอคำตอบแล้วโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนคิดหาเหตุผล